สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ไปทานบาร์บีก้อนบุฟเฟ่หรือบาร์บีคิว พลาซ่าที่รอบนี้มีจัดโปรบุฟเฟ่ตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคมถึง 3 กันยายน ก็คลิปนี้รูปแบบการพูดอาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงเพราะว่าเป็นคลิปด่วน เพราะวันนี้ที่ผมมาทานก็อัดคลิปอยู่เป็นวันอังคารที่ 26 สิงหาคมถ้าลงมือตัดคลิปอย่างละเอียดเหมือนปกติบุฟเฟ่อาจจะหมดโปรไปก่อนแล้ว วันนี้ก็เลยขอมาแชร์มุมมองแบบคร่าวๆนะกันนะครับรอบนี้ที่ผมไปทานเนี่ยอยู่ที่สาขาโลตัสบางกะปิไปตอน 10:30 นตอนเข้าไปเนี่ยมีคนทานอยู่บ้างแล้วบางโต๊ะส่วนตัวผมไม่เคยมาทานสาขานี้มาก่อน ร้านก็อาจจะดูเล็กกว่าที่คิดไว้ ร้านสามารถมาทานคนเดียวได้ แต่ว่าวันนี้ผม walk in มาทานกับแม่ 2 คน ซึ่งจริงๆแม่ผมไม่ทานเนื้อ ดังนั้นโปรโมชั่นที่ผมจะเลือกวันนี้ก็จะเป็นหมูกับทะเลราคา 529 บาท ส่วนแม่ผมก็จะใช้สิทธิผู้สูงอายุได้ลด 50% จะตกเหลือ 200 กว่าบาท ระยะเวลาในการทานบุฟเฟ่ต์อยู่ที่ 1 ชั่วโมงครึ่ง สั่งอาหารเอาผ่าน QR code ราคานี้รวมทั้งข้าวทั้งน้ำทั้งไอศครีมหมดแล้ว ซึ่งข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมชอบตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วก็คือว่ารวมราคาเน็ตมาหมดเลยไม่มีบวกนั่นบวกนี่ยิบย่อยจะได้คำนวณไม่ยากเท่าที่สังเกตวันนี้อาหารโดยส่วนใหญ่ก็คือออกเร็ว ยกเว้นปลาแซลมอนที่ดูจะต้องใช้เวลารอนิดนึงแล้วก็ผมมันจำได้อยู่แล้วว่าแซลมอนอ่ะมันอร่อย รอบแรกผมสั่งแซลมอนไปเลย10 เสิร์ฟแต่เขาเสิร์ฟมาแค่ 4 ชิ้นหรือหน้าตาปริมาณ 1 เสิร์ฟเลยต้องมีการตามใหม่อีกครั้งหนึ่งถึงจะได้แบบ10 เสิร์ฟมา ส่วนที่เหลือก็เสิร์ฟมาแบบถูกต้องตรงตามที่สั่งทั้งหมด อาหารที่ผมสั่งวันนี้ขนาดต่อเสิร์ฟแต่ละเมนูหน้าตาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมกันนะครับ
เริ่มต้นพนักงานจะเสิร์ฟมันหมูกระหน่ำฝอยแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้เลย ส่วนน้ำจิ้มต้นตำรับและเครื่องปรุงก็มีวางไว้ให้อยู่แล้วที่โต๊ะสำหรับชาอูหลงร้อนจะเสิร์ฟมาให้เป็นกา น้ำเปล่าจะเสิร์ฟมาให้เป็นแก้ว ส่วนผักในภาพจะเป็นปริมาณต่อ1เสิร์ฟทั้งหมด ได้แก่เห็ดเข็มทอง ผักบุ้ง ผักกาดขาว เห็ดชิเมจิดำ ข้าวโพดหวาน ขึ้นช่าย แครอท ส่วนเนื้อสัตว์ที่ถ่ายภาพมาก็จะมีไส้อ่อนหมู1เสิร์ฟ ลูกชิ้นกุ้ง1เสิร์ฟ ตับหมู1เสิร์ฟ ตับหมู2เสิร์ฟ หมูสันคอชาบูซอส spicy 1เสิร์ฟ หมู3ชั้นราดน้ำปลาหั่นหนา1เสิร์ฟ ปลาหมึกสด1เสิร์ฟ กุ้งสด1เสิร์ฟ กุ้งสด10เสิร์ฟ ปลาแซลมอน1เสิร์ฟ ปลาแซลมอน2เสิร์ฟ ปลาแซลมอน10เสิร์ฟ ไอศครีมช็อกโกแลต1เสิร์ฟ ไอศครีมกะทิ1เสิร์ฟ เมนูที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะอยากกล่าวถึงก็คือลูกชิ้นกุ้ง ที่ถึงแม้ตอนเสิร์ฟมักจะมาแบบเป็น freeze แข็งๆ แต่พอสุกแล้วเนื้อนุ่มเด้ง หอมกลิ่นกุ้งชัดเจน ไส้อ่อนหมูที่ได้ความหนุบเด้ง ไม่เหนียวและไม่เหม็นแม้แต่นิดเดียว หมูสามชั้นราดน้ำปลาหั่นหนา มีกลิ่นหอมรสเค็มหวานกำลังดี แต่ไม่ค่อยอยากสั่งเยอะเพราะต้องย่างนานกว่าไขมันจะเกรียม ปลาแซลมอนที่หั่นมาความหนากำลังดี เนื้อนุ่มสุกง่าย หอมกลิ่นเฉพาะตัวของแซลมอนตามแบบที่ผมชอบ แล้วก็ไอศครีมกะทิที่รสออกหวานหอมกลิ่นกะทิชัดเจนครับ สรุปค่าใช้จ่ายวันนี้ทานไป 3,945 บาท แต่จ่ายจริงทั้งหมด 793 บาท ร้านมีเขียนว่าไม่รับเงินสด ส่วนผมจ่ายด้วยบัตรเครดิตครับ
หลายคนอาจจะพอทราบอยู่แล้วว่าผมถนัดทานแบบบุฟเฟ่ต์เป็นหลักดังนั้นบาร์บีคอนเนี่ยปกติผมจะไม่ค่อยได้เข้าร้านเท่าไหร่แต่ว่าพอบาร์บีคอนจัดบุฟเฟ่ต์เนี่ยตั้งแต่รอบก่อนจนถึงรอบนี้มากี่ครั้งก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆส่วนตัวก็คือประทับใจมากๆครับอย่าลืมว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นหนึ่งในความคิดเห็นจากคนเพียงหนึ่งคนเท่านั้นใครเคยมาลองทานแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับชมบ้างนะครับหากไม่อยากพลาดเนื้อหาเรื่องกินเรื่องเที่ยวสไตล์นี้สามารถกดติดตามได้ครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ
คลิปนี้บันทึกภาพและเสียงด้วยไมค์ตั้งโต๊ะ Saramonic รุ่น SRMB 2000 DJI Mic 2 DJI Osmo Pocket 3 Samsung Galaxy S23 Ultra อุปกรณ์ทั้งหมดซื้อเองใช้เองไม่ได้มีสปอนเซอร์ครับ